หนวดสวย นะฮะแว่นสวย ทรงผมก็เท่นะฮะแว่นตาก็โคตรแบบล้ำยุคมากนี่ฮะ คือแบบโดยรวมแล้วก็คือสารพัดจะล้ำยุค <laughs> ชื่อว่าน้อง
ชื่อนิวครับ
นิว คราวก่อนเป็นมือกล้องนะ
ใช่
วันนี้โดดเองนะ ฝั่งนี้ครับนะฮะเจาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับก็คือแค่ห่วงใช่ไหม พร้อมหรือยังนิว
พร้อมแล้วครับ
อายุ
26
26 ปีนะฮะกำลังบวกเลขอยู่เมื่อกี้นะ <laughs> พร้อมครับกับน้องนิวครับ น้องนิวไม่มีเลือดครับหยิบกระจกมาดูครับนะ
ไม่สวย
โอ้โหอย่างเท่เลยนะฮะเพราะมันคนมันเท่อยู่แล้วนะครับแต่ข้อห้ามการดูแลก็คือแค่อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกใช่ไหมนะฮะตรงนี้กระแทกได้ครับนะฮะ กินได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะชักว่าวได้เหมือนเดิมโอเคไหม